ออกซิเจนเก้าสิบแปด หัวใจเต้นเจ็ดสิบเอ็ด ก็ วัดเกินความดันวันนี้คือ วันจันทร์ วันจันทร์ที่เจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าตอนนี้สี่ทุ่ม นะฮะ สี่ยี่สองศูนย์ศูนย์นหลังจากเรานั่งตาไม่ต้าค่าแกอวยต้าแล้วไอเซียอวย ความดันขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเลยเว้ยแปดสิบสาม เจ็ดสิบสอง ออกซิเจนเก้าสิบแปด อีกหนึ่งชั่วโมงได้วัดมาลุ้นกัน นะตรวจ แอนติเจน เอ ที เค แบบน้ำลาย เอาดูว่าว่า มีอาการที่น่าสงสัยมาเข้าสู่วันที่สี่เพราะมันจะมีอาการคล้ายเป็นหวัด น้ำมูกใส นะ ก็ น้ำมูกในโพรงจมูกกับลำคอ ว่าเมื่อวันที่สาม มีนาคม สองห้าหกห้า ได้ไป ธุระที่เขตนะที่ทำการเขตมาคนเยอะ ก็ไม่แน่ใจว่า จะแจ็คพอตหรือเปล่า อันนั้นบอกว่าอย่าพูดมากไอ้เรื่องนี้ ไอ้โรคเวรกรรมเนี่ยนะพูดแล้วมันจะติดต่อกันอย่าไปท้าทาย ขออีกหนึ่งชั่วโมงลุ้นครับ